สบายดีสุขสุขสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ฮักแพงและก็นับถือ บ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็คือกันมื้อนี้กับพ่อๆกับช่องบ่าวรุ่งพี่น้องเป็นตากล้องให้เพิ่น งานส่งสการของแม่เฒ่า ลง นี่กับเพิ่นก็กำลังวาง กำลังวางพื้นเนาะ มาส่งทั้งหมองทั้งที่
โอ้ยโอ้ย มาเอานี่ซอยเพิ่นนี่ เออนี่แล้วขึ้นเมื่อเพื่อนพุ่นเลย มุกอันนี้เออ คือใส่พอความถือตัวนี้บ่ บ่ถือดอก เออจานจีนเอาไปแล้ว เก็บเอาแต่เงินเลยพอ
ลี แล้วครับ กินน้ำอีแม่ก็ได้ครับบ่เป็นหยัง
มาลงเลย กำลังวาง
กินน้ำแม่เฒ่าก็ได้ครับ
วางพื้น
พ่อ พ่อเฮากินข้าวได้เมียนี่
อืม
บ่ บ่แล้ว บ่แล้วใส่ถุงยางให้ดิ นี่ โอ้ยตอนนี้มันยังอยากดิ่นอยู่เนาะ ไม่ได้
ยัง เอารถอ้ายอยากเอาเอารถน้องอยากเอาเอารถ เอาหยดแล้วแล้ว
หลายผู้หลายคนก็เข้ามาวางกันแล้วไปลงให้แต่ว่ายังหลายอยู่ <coughs> มันตาคอละอันคอรอน้ำลังก็ได้ไปลูก
มันเขาประมาณใบซาว
เออ
ย่างเอาน้ำใบซาวของตาปิ้วลงมาตั้งแต่รถปุ๊บ
ไป
อันพวกอันนั้นนะเบิ้งหันใบเช้าเอามาตลอดเบิ้งหัน
จะได้จักใบเพีย บ่จื้อซ้ำมันหลายสาวโพด
โอ้ยหลายซาว เก็บไปไว้ใช้
นี่นี่แหละสาวนี่แหละนี่กะว่า
ใช้ซาวนี่แหละ
มึงน่ะได้ทอง
เอาอยู่ทั้งหน้ารถกี่แล้วมันปิ้วมาให้เขาเลยจับไปสิ
อันนี้ได้
เลขออกยัง <laughs> เลขยังก็บอกว่า เออ เลขออกยังว่าซั่น
เขาว่าคือว่าเล็กหนักเล็กหนักคือบ่มีหนัก
นาคกูสินาคมันเท่าไร
หนักมันเท่าใด
เล่าได้แต่
พี่น้องเอ้ย กำลังวาง
ง่อยงาไม้ไปสิไก่บ่ซะเปะไก่มันสิง่อยงาไม้
เอามันปิ้นมันก็ง้อยแล้วมันปิ้นก็ห้อย
คือใบของเฮานี่บ่จักสนั่นเนาะ
<laughs> บ่าวผู้ไทยนี่เนาะ <laughs> ใจฮ้อน บ่าวน้อยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเก็บเงินปะลุงว่าม่วนขนาดเบิ่ง ทางแม่ต้าก็บ่ได้เก็บนำเขาเจ้าดอกค่ะถือกล้อง <laughs> ถือกล้องถ่ายคลิปให้ปะลุงดูปะลุงส้มก็เลยบ่ได้ <laughs> บ่ได้เก็บดอกปะลุง ย่านหัวสั่น <laughs> แม่น
ย่านหัวสั่นบ่ ย่านหัวสั่นเนาะ
ย่านหัวสั่นหัวควายได้สิตาลายเด้
ลายตาแล้ว
แม่น <coughs> เห็นแต่เงินมาพิ้วพิ้วบ่ได้แต่แนมเบิ่ง กะวางนำแน่แล้วปะลุงใกล้สิแล้วแล้ว น้องย่างขาวว่าซะ จักละเงินมาแต่ทางใดอีก น้องย่างขาวว่าซะ อ่ะมอเนี่ย กำลัง กำลังเริ่ม
เอาไม้อันนี้นะ
ฮะ อ้าวตัวถูก เอา ตลาดนะกันเนาะ
เอา
เอาหนึ่งก็ได้เอาสามก็ได้เจ้าสิบ่เอาคู่เด้
หยิบไปมันบ่
แม่น หยิบไปหยิบมันน่ะ อืม โดยอ่ะ อืมไปลงกำลัง เอา โอ้ยอีเดือนนี่ก็จักลุกมายังเนาะ นั่งอยู่ดีๆลุกมาใส่กล้องกัน เออ
หนึ่งสองสาม
มื้อนี้ก็
ตัวตาหักเข้ากล้องของเขาก่อน
พอแล้ว
ถ่ายไปเข้ากล้องของเขาก่อน
เอามาแล้วบ่ทีมงาน ยูทูบ นั่น เอากล้องเบิดทุกคนเด้อ ตามช่องบ่าว
กล้องเบิดคู่คนเด้อจ้ะ
พี่น้องพบกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี เอาแหละพี่น้องเป็นพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย แม่นแม่ชีขาวเพิ่นก็ได้ สิได้มาซิกแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ทางญาติจัวเพิ่นก็ เณรก็ สิบห้าองค์พี่น้องเอ้ยที่บวชนำ จูงแม่เฒ่าขึ้นสวรรค์เนาะ ก็สิบห้าองค์ หลายคนหลายคนก็ถามเบิ่งทางส้ม หืมสาวเม
สบายดีพี่น้อง
สาวเมก็ยังบ่ได้เมื่อปลงส่งทั้งหมองทั้งถี่คือกัน ได้จักร้อยจักบาทจักเหรียญ
บ่ได้จักบาทจักเหรียญบ่ได้เก็บ
เอา เอาบ่เก็บ
<laughs> ขนมก็บ่ได้เก็บน้ำบาทน้ำเมืองหมู่ดอกพี่น้องเอ้ย
เอา สาวเมกลัวหยังเนาะ
บ่ได้เก็บหยังเลยจ้า
บ่ก็เจ้าได้หนตะแว่นพัน
บ่
อืม
พันบาทนี่
อืม
เออ คือเลี้ยวขึ้นไปอยู่ในขีบคือเลี้ยวขึ้นไปเห็นแต่แบ่งพันกีบ
เนาะ
บ่ มีฮอดแบ่งพันพุ่นบ่เด้อ
มี มี
โอ้ยคือบ่โชคดีนั่นเนี่ยพอสิได้
เอาของเจ้าของบ่เก็บ
พอสิได้
คนละคนละซองมือจังสิบ่ได้เก็บ
ได้ <laughs> บ่แล้วคันสิเก็บนำเขาบัดบ่จักถ่าย
แม่น
คลิปแน่แล้วก็
ญาติปลุงเวียนหัว
จักหน่อยเขาเจ้าสิมาตำ เจ้าตำแล้วหัวคิดไปแล้วนะ
ก็จะเสร็จพิธีแล้วพี่น้อง ยังรอท่าแต่สิได้ เพิ่นก็สิได้ก่อเพลิงเนาะจูด กำลังเก็บเมียนแบบ เครื่องประดับ เยอะ อืมดู เพิ่นก็สิได้ อันน่ะ จูดเพลิงเป็น ตอนนี้พี่น้องเอ้ย แม่ตาสำหรับขอลาจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะลุงเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาดูรับชมและช่องบ่าวรุ่งนะเด้อปะลุงสบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่สุขุสุคนอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยนะจ้าบ๊ายบายแม่ตาเป็นตากล้องให้เพิ่น สบายดีสุขุสุคน